วันนี้นะคะก็มีตัว SAWAD Preview มาแชร์ให้กับทางนักลงทุนฟังอะนะคะ ก็เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ตัว Preview ก่อนเลย สาม คิว สองห้าเดี๋ยวงบของตัว
อืม
SAWAD เนี่ยประกาศเดือนหน้านะคะ คร่าวๆเนี่ยน่าจะประมาณวันที่ สิบสี่ November ก็เราคาดไว้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน กำไรเนี่ยเห็นการลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ถามว่าตัวกดดันกำไรมาจากอะไร อย่างแรกเลยค่ะคุณอาทิตย์ คือในฝั่งของตัวสินเชื่อ สินเชื่อเนี่ยยังเห็นการลดลง year on year อยู่ ถ้าเทียบเป็น year to date ก็ยังลดลงอะนะคะ อย่างที่เราทราบกันตอนนี้อ่ะ finance ก็คุมใน part ของตัว asset quality เหมือนกัน เวลาปล่อยสินเชื่ออะไรเนี่ย
ครับ
เขาก็เน้นในฝั่งของตัวลูกหนี้ที่มีคุณภาพเป็นหลัก มันก็เลยทำให้สินเชื่อเนี่ยอาจจะยังเห็นการลดลงได้อยู่อะนะคะ อย่างที่สอง
อืม
คือพอสินเชื่อมันลดลง รายได้ค่าธรรมเนียมแล้วก็บริการมันก็ลดลงตามไปด้วย อันนี้เป็นเป็นในภาพของด้าน year on year ด้านของตัว Q on Q ตัวที่กดดันเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าไตรมาสที่แล้วของตัว SAWAD เขามีการกลับรายการในเรื่องของตัวด้อยค่ารถยึดออกมาค่ะคุณอาทิตย์ เบื้องต้นเนี่ย amount เนี่ยคร่าวๆประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านที่มีการกลับรายการออกมา ถามว่าไตรมาสนี้มันจะมีไหม มีนะคะ แต่ว่า amount คงไม่เยอะเท่ากับไตรมาสสอง อันนี้เนี่ยแหละก็เลยจะเป็นตัวกดดันด้านของตัว Q on Q ถามว่าแล้ว part ของตัว asset quality เป็นยังไง balance sheet SAWAD เขาเป็นยังไง ก็เบื้องต้นสำหรับในฝั่งของตัว เอ็น พี แอล ratio เนี่ยคาดว่าอ่อนแอต่อ ก็เบื้องต้นที่เราคาดไว้เนี่ยถ้าเป็น gross ก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น เอ็น พี แอล ratio เลยก็คาดไว้อยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจาก สอง คิว สองห้า ที่ สามจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ใน part ของตัว asset quality เนี่ยอย่างที่เราย้ำเสมอนะคะ มันเป็นหัวใจสำคัญมากๆสำหรับกลุ่ม finance เบื้องต้นของตัว SAWAD เนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่อาจจะ
ครับ
manage part เนี้ยได้ดีช้าที่สุดในกลุ่ม ถามว่าแล้วแล้วมัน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 ใกล้จบหรือยัง
อืม
เบื้องต้นเรามองว่ามันมันใกล้มากๆแล้วแหละ เนื่องมาจากว่าถ้าเราไปดูการการเพิ่มขึ้นของตัว เอ็น พี แอล นะคะ ก็คือมันเริ่มช้าลงแล้ว แล้วก็เรามองว่าค่อนข้างที่จะใกล้จุดจุดแย่ไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็โดยรวม สาม คิว เนี่ยภาพจะเป็นประมาณนี้ ถามว่าแล้ว outlook ต่อจากนี้เป็นยังไง เพราะว่าไตรมาสสามก็จะค่อนข้างสั้นนะคะ ไตรมาสสี่อาจจะยังไม่ได้มีอะไรหวือหวา ก็เบื้องต้นเนี่ยกำไรเราคาดไว้ว่าน่าจะทรงตัวทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แต่อยากที่จะ mention ภาพปี สองหก ค่ะคุณอาทิตย์ ภาพปี สองหกอะนะคะ ต้องบอกก่อนเลยอย่างแรก ประมาณการของเราเนี่ยมี upside อยู่ upside จากอะไร upside จากดอกเบี้ยขาลง ก็ดอกเบี้ยณปัจจุบันที่เราใช้ในประมาณการอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ก็มุมมองของเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะคุณอาทิตย์มองว่า มีโอกาสที่ทางกนง.จะปรับลงได้ เบื้องต้นเนี่ยก็มองไว้
ครับ
หนึ่งถึงสอง ครั้ง ซึ่งถ้าปรับลง SAWAD เขาเป็นคนหนึ่งที่ได้รับประโยชน์ เพราะว่าต้นทุนทางการเงินของเขาเนี่ยมันจะลดลง ถามว่าได้รับประโยชน์เยอะหรือเปล่า ถ้าในฝั่งของตัวพื้นฐานนะคะ เรามีการประเมินให้ ก็ทุกๆ อ่า ยี่สิบห้า basis point ที่มันลงเนี่ย มันจะมี upside ต่อในตัว SAWAD เนี่ยคร่าวๆประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้นั่นแหละก็ก็เป็น upside ที่เราเห็นว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆ
อืม
สิ่งที่ต้องลุ้นต่อก็คือในฝั่งของตัวคุณภาพสินทรัพย์ ว่าเขาสามารถเหมือนกับว่า control ได้ ดี แล้วก็ในฝั่งของตัวพวก asset quality เนี่ยไม่ได้แย่ลงไปมากกว่านี้แล้วหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ลุ้นลุ้นลุ้นกันต่อในในอนาคต ก็โดยรวมเนี่ยของตัว SAWAD ถามว่าเราชอบไหมสำหรับปี สองห้า เนี่ยจริงๆเรายังไม่ได้ชอบ เพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าความเสี่ยงเรื่องของตัว
ครับ
asset quality เนี่ยมีมากสุดในกลุ่มเลย คือในช่วง สอง คิว สองห้า เพื่อนๆของของเขาอะนะคะ ถ้าเราไปดูในฝั่งของตัวผลประกอบการเนี่ย จะเห็นได้ว่า เอ็น พี แอล มันลดลงได้แล้ว แต่ SAWAD จะเป็นคนเดียวที่ เอ็น พี แอล ยังขึ้นอยู่ ซึ่งอย่างที่เราบอกไปว่าหัวใจสำคัญของกลุ่มเนี่ยมันคือ เอ็น พี แอล เนี่ยแหละ มันก็เขายังติดติดประเด็นนี้นะคะทำให้เราไม่ได้ชอบในฝั่งของตัวของของตัว SAWAD มาก แต่ว่าในอนาคตเนี่ย outlook มันดีขึ้นค่ะคุณอาทิตย์ ก็ณปัจจุบันเนี่ยคำแนะนำของเราก็เลยยังเหมือนเดิมก่อน เป็นเป็น neutral นะคะ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท เดี๋ยวประมาณการมีการปรับให้หลังจากการประกาศผลประกอบการ แล้วก็จะมีการ roll over target price ไปเป็นปีหน้าด้วยค่ะ